สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เช้านี้ก็ มีหลวงปู่อ้นนะครับ วัดบางจากนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็บมือ นะครับเป็นพิมพ์เล็บมือนะครับ ก็นะครับอยู่ที่นี่นะครับดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่อ้นนะครับเป็นหลวงปู่อ้นวัดบางจาก จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็ ผู้สร้างก็คือหลวงปู่อ้นนั่นเอง นะครับ หลวงปู่อ้นนี่ ก็ มีนามเดิมชื่อเดิมของท่านนะครับ ชื่อเดิมของหลวงปู่อ้นก็เป็นหม่อมนะครับ หม่อมราชวงศ์อ้นนะครับอิสรางกูลนะครับ อันนี้ก็เป็นมีเชื้อ เชื้อเจ้านะครับ หม่อมราชวงศ์ ก็ หลวงปู่อ้นนี่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาคนโปรดนะครับคนกุฏิเลยก็ว่าได้นะครับของ สมเด็จโตนะครับ ก็ได้เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด รับใช้สมเด็จโตอยู่ นะครับก็เป็นเวลา นานนะครับที่วัดระฆังโฆสิตาราม เดิมทีนะครับ <coughs> หลวงปู่อ้นนี่ ภายหลังจากที่ได้บวชแล้วก็นะครับ ก็เดิมทีเลยก็ จำพรรษาอยู่ที่วัดปรกของวัว นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าวัดปรกสุธรรมารามนะครับ นะครับวัดปรก สุธรรมาราม หรือชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดปรกคลองวัวนะครับ ก็วัดนี้ก็อยู่ที่อำเภอพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ก็จากวัดปรกของวัวหลวงปู่อ้นก็ย้ายไป จำพรรษาไปอยู่ที่วัดบางจากวัดบางจากก็มีอีกชื่อหนึ่งว่า วัดเกษมสรณารามนะครับ มีชื่อว่าวัดกะเสมสรณารามก็อยู่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นแหละ หลวงปู่อ้นก็นะครับ สร้างพระชุดนี้ ก็ทั้งหมดก็ แปดหมื่นสี่พัน องค์ นะครับ เอ่อ ก็คือ เป็น บรรจุกรุ นะครับบรรจุกรุไว้ สองแห่ง คือที่วัดเกาะลอย นะครับจำนวนหนึ่ง นะครับวัดเกาะลอยจังหวัดราชบุรีนี่นะครับก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ไว้ที่วัดปรกอีกส่วนหนึ่งนะครับวัดปรกของวัว หรือว่าวัดปรกสุวรรณรามเอ่อ วัดปรกสุธรรมารามนะครับอัมพวานี่แหละส่วนหนึ่ง นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็แจกครับแจก ก็เนื้อหาก็เป็น เป็นมวลสาร นะครับมวลสารที่ นำมาใช้จัดสร้างก็เป็นพวกปูน นะครับปูนเปลือกหอย แล้วก็ นะครับผสมผงวิเศษ นะ เพราะว่าได้ร่ำเรียนวิชา จากสมเด็จโตสมเด็จ พุทธาจารย์โตเนี่ยในการสร้างพระสมเด็จมานี่ ก็ได้เรียนรู้มาจนจบสิ้นกระบวนความ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เออนะครับเนื้อก็เกือบจะ เหมือนกันเลยเชียวนะครับ แต่ว่าที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ ของหลวงปู่อ้นนี่ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ หลวงปู่ได้ใช้กระดาษสาครับ กระดาษสาที่ ได้จากตำรับตำรา ที่ขาดที่ชำรุด ก็เป็นตำราเป็น พวก พวกตำราต่างๆทางเนี่ยทางเวทมนต์ ทางคาถาทางของขลังพวกนี้พวก ตำรับตำราวิชาอาคมนะครับเนี่ยก็ ที่เขียนด้วยกระดาษสาเนี่ย ก็เอามาแช่น้ำจนเปื่อยจนยุ่ยนะครับอ่าแล้วก็ นำมาตำมาคลุกเคล้าผสมกับ ผสมผงวิเศษผสมกับปูนเปลือกหอยนะครับนี่คือ ความที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ่อพระนะครับ พิมพ์เล็บมือ ของหลวงปู่อ้นนะครับ ก็ลักษณะโดยทั่วไปนะครับก็ เป็นพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัย นะครับเออนี่นะครับ เออแล้วก็ พระพุทธคุณนี่ สุดยอดนะครับในเรื่องของความเมตตามหานิยม นะครับนี่เป็นพระพุทธรูปนั่ง ปางมารวิชัย มีเสนาสนะรองรับสามชั้น นะครับ ตรงที่รองรับอาสนะก็เป็นบัวนะครับบัว นะครับเป็นรูปบัว นะครับนี่รูปดอกบัว เป็นบัวคว่ำบัวหงายอะไร ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็รอบองค์พระก็มีเส้นซุ้มสองเส้นนะครับนี่นะครับ ก็สวยงามนะครับใครที่สนใจก็หา